ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็พบกับเอเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เอมีรถ Honda Civic รุ่น 1.8 ตัว E ปี 2017 มาแนะนำลูกค้าค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็นรถบริษัทนะคะการใช้งานเนี่ยใช้คนเดียว แล้วก็รถเนี่ยทางโชว์รูมมีการคัด แล้วก็ตรวจเช็คให้กับลูกค้าเรียบร้อย ตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนรอทำความสะอาดขัดเคลือบสีอยู่นะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้เลยสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 575,000 บาทนะคะ แล้วก็รถนะคะ สีนี้จะมีเข้ามาคันเดียว ยังไงลูกค้าสนใจก็รีบเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ รถเนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ อันนี้เอถ่ายรอบๆคันให้ดูก่อนนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ค่ะ ด้านหน้าคอนโซลนะคะ อุปกรณ์นะคะ การใช้งานต่างๆเนี่ยครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คเรียบร้อย ค่ะ หน้าคอนโซลสะอาดไม่มีรอยเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda Civic คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ มองหาโฉม FC อยู่นะคะ เอก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับสีนี้นะคะ สีขาวทางโชว์รูมเอมีเข้ามาคันเดียวเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบเข้ามาดูรถเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเอบอกเลยว่ารถไปเร็วแน่นอน แล้วก็ของเอนะคะ จะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda รถทุกคันผ่านการคัดแล้วก็ตรวจเช็คให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถกู้ยอดเต็มสูงสุดได้เลย ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ แล้วก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วย สนใจก็สอบถามข้อมูลเอได้เลย เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ